เอาละฮะก็สวัสดีเหล่าคนขี้เหงาอยากเช่าแฟนทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาสะดุดรักยัยแฟนเช่าเป็นตอนที่ 8 ถ้าใครแค่อยากรู้เนื้อเรื่องของมันเฉยๆสามารถฟังผมได้แต่ถ้าใครแค่อยากดูเป็นภาพแอนิเมชันสามารถติดตามได้ที่ฟิกเจอร์เป็นลิขสิทธิ์แท้มีซับไทยฉายที่ญี่ปุ่นวันศุกร์ซับไทยมาวันเสาร์ตอนตี 1แต่ดูในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับความเดิมตอนที่แล้วคาซึยะได้ไปขอร้องรูกะเก็บเรื่องความสัมพันธ์ตัวเขากับมิตสึฮาระเป็นความลับแต่คาซึยะตื้อซะจนไปปักธงรูกะหลงรักซะได้เธอเลยมาขอคบคาซึยะเป็นแฟนโดยมีเงื่อนไขจะเก็บความลับนั้นให้แต่เป็นเพียงแค่ทดลองคบเท่านั้นคาซึยะโดนมิตสึฮาระบังคับให้คบอีกด้วยเลยต้องยอมจำนนไปแต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือ True Wallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเคเข้าเรื่องเปิดเรื่องมาด้วยลูกะพิมพ์คำถามเดิมๆทั่วๆไปสำหรับคนเป็นแฟนเช่นนอนหรือยังราตรีสวัสดิ์รีบนอนนะตื่นหรือยังนั่นคือคำถามที่วนๆไปส่วนคำตอบคาซึยะก็ตอบแบบเดิมๆเช่นกันตอบไปเพียงแค่ เท่านั้นเองโอ้โหแค่คำตอบนั้นดูก็รู้เลยว่าไม่อยากคุยด้วยแค่ไหนท่านผู้ชมก็คงทราบดีใช่ไหมล่ะครับว่าถ้าเราชวนใครสักคนคุยเนี่ยถามเขาไปอย่างยาวเลยแต่ตอบมาเพียงกดไลค์หนึ่งครั้งเท่านั้นเองทำให้เรารู้เลยว่ามึงไม่อยากคุยกับกูโอเคกูไม่คุยด้วยละเห็นก็เจ็บแทนรุกะละด้วยสภาพคาซึยะโดนบังคับให้เขาคบได้นอนเพียง3ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเพราะคุยไลน์กับลูกะนั่นแหละเท่านั้นยังไม่พอต้องเดท1ครั้งต่อสัปดาห์ด้วย1วันต้องโทรคุย2ครั้งอ่านไลน์และต้องตอบกด love ในทวิตเตอร์ทุกโพสต์นั่นคือสภาพที่คาซึยะต้องพบเจอเขายังมีคิดเลยว่านี่ทำสัญญากับปีศาจหรือไงวะเนี่ย และถ้าท่านผู้ชมเจอปีศาจน้อยอย่างรูกะจะขอทำสัญญาแบบนี้ด้วยหรือเปล่าหลังจากที่คาซึยะเริ่มคบกับรูกะมาเขาก็ไม่เคยเห็นหน้ามิตสึฮาระอีกเลยจนกระทั่งถึงฤดูหนาวเขากำลังคิดถึงมิตสึฮาระพอดีโดยเขาคิดว่ามิตสึฮาระเนี่ยคงมองเขาแค่ลูกค้าจริงๆไม่มีอะไรเกินเลยแต่แล้วอยู่ๆเสียงอาบน้ำห้องข้างๆก็คือห้องมิตสึฮาระนั่นแหละดังขึ้น เพียงเท่านั้นแหละพี่แกนี่จินตนาการเธออาบน้ำด้วยเรือนร่างเปล่าๆจากนั้นก็เริ่มชักวิวทันที หลังจากเสร็จกิจพี่แกคิดด้วยนะว่านี่กูทำอะไรอยู่วะเนี่ยนั่นน่ะสิมึงทำอะไรอยู่มึงควรจะชักวิวให้น้อยลงกว่านี้เพราะมีมึงเยอะซะเหลือเกินและเขาก็ตัดสินใจต้องเว้นระยะห่างกับรุกะลงให้ได้นั่นคือสิ่งที่เขาคิดจะทำเมื่อเวลาผ่านไปสักแป๊บเป็นเวลามามหาลัยที่นั่นเขาได้พบกับรุกะอย่างกระทันหันคาซึยะตกใจเลยนะสิกลัวชุนจะมาเจอซะก่อนพี่แกเลยต้องลากรุกะไปที่ลับตาคนแล้วพูดขอโทษอย่ามาที่นี่มากนักเดี๋ยวชุนมันเห็นแต่ถึงคาซึยะจะพูดอย่างนั้นรุกะก็ไม่คิดจะปิดบังความสัมพันธ์ที่คบกับคาซึยะไปตลอดแน่นอนเธอต้องเปิดเผยความสัมพันธ์ตัวเองให้ได้เปิดตัวนั่นแหละ และเธอเองก็เป็นฝ่ายบอกแค่ทดลองคบเท่านั้น การจะทำตามคำขอนั้นไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก อีกอย่างเธอไม่อยากทำให้คาซึยะต้องลำบากใจด้วย จึงตัดสินใจจะไม่มามหาลัยอีก เมื่อเคลียร์ปัญหาหมดรูกะเลยขอคาซึยะไปเดทดูหนังในวันเสาร์ ซึ่งคาซึยะเองเห็นว่าดูหนังเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา เลยทำตามคำขอรูกะไป รูกะนี่ดีอกดีใจใหญ่เลยจะได้เดทกับคาซึยะแล้ว ดีใจขนาดกอดคาซึยะยังกับเป็นแฟนจริงๆนั่นแหละ ระหว่างที่ทั้งสองจูจีกันอย่างเมามัน พวกเขาไม่รู้เลยว่ามิซึฮาระนั้นกำลังมองอยู่นะจ๊ะตรงตึกข้างหน้านั้น ส่วนมิซึฮาระเองก็มองเพลินซะเหลือเกิน จนลืมไปว่าเพื่อนๆกำลังชวนคุยอยู่ นางก็หันไปคุยกับเพื่อนอยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วหันกลับมาใหม่ ทั้งสองคนก็ไม่อยู่ซะแล้ว หน้าตาที่เธอทำนั้นบ่งบอกเลยว่ากำลังหงุดหงิดครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ตกค่ำมาคาซึยะได้ส่งข้อความหารูกะว่าวันคริสต์มาสเนี้ยเขาต้องไปเที่ยวกับครอบครัวนะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาโกหก เพราะต้องเว้นระยะห่างกับรูกะนั่นเอง จากการที่เขาตัดสินใจหลังเสร็จกิจ เมื่อทั้งสองคนพูดถึงวันคริสต์มาสคาซึยะก็คิดได้ ถ้าไปเดทกับมิซึฮาระช่วงเวลานั้นเนี่ยคงจะดีไม่น้อย คาซึยะจึงตัดสินใจจองคิวเดทวันนั้นของมิซึฮาระสักหน่อย แต่ด้วยมิซึฮาระเป็นที่หนึ่งของแฟนเช่ามือใหม่ทำให้เธอไม่มีคิวว่างเลย ขณะที่คาซึยะคิดแต่เรื่องมิซึฮาระเพลินๆ ก็เอะใจขึ้นมาเหตุผลอะไรกันน้าทำไมมิซึฮาระต้องมาเป็นแฟนเช่าด้วย ชอบเงินหรือเปล่าก็คงไม่ใช่ เพราะเธอมาอยู่ในห้องซอมซ่อกากๆแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่คาซึยะคิด ถัดมาหลายวันเข้าเป็นวันคริสต์มาสอีฟซึ่งเป็นวันก่อนคริสต์มาส1วัน ในวันนั้นเองคาซึยะได้ทำการโอนเงินในธนาคาร เงินเขาเหลือเพียงแค่ 200,000 เยนเท่านั้น ก็เปย์ให้นางเอกสักขนาดนั้น คาซึยะเห็นว่าเงินครั้งเนี้ยมันเหลือน้อยซะเหลือเกิน ต้องทำงานพาร์ทไทม์สักหน่อยแล้ว ในขณะที่คาซึยะคิดเรื่องงานเรื่องพาร์ทไทม์อยู่นั่นเอง อยู่ๆมิซึฮาระก็วิ่งผ่านคาซึยะไปเฉยเลย เธอได้มานัดกับใครบางคนที่หน้าตาในเรื่องมันบอกว่าหล่อแต่ความคิดสำหรับผมอะนะ เหมือนตัวประกอบซะมากกว่า คาซึยะก็คิดว่าคงมาทำงานแหละ แต่ผู้ชายหล่อแบบนั้นเนี่ยนะมาใช้บริการแฟนเช่า ไปรบกวนเวลางานเธอคงไม่ดี กลับดีกว่า เขาเดินได้ไม่กี่ก้าวเท่านั้น ชั่วแวบหนึ่งนั่นเอง เขาคิดได้ว่าที่ผ่านๆมาเขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย มิซึฮาระมีแฟนจริงๆ เป็นตัวเป็นตนหรือเปล่า ชั่วพริบตานั้นเขารู้สึกช็อกมากๆ ถึงขนาดมือไม้อ่อนปล่อยสมุดบัญชีร่วงตรงนั้นเลย เมื่อตั้งสติได้เขาคิดได้ว่าการที่เธอเป็นแฟนเช่า เลยทึกทักเอาเองว่าไม่มีแฟนเนี่ยมันเป็นความคิดที่ผิดมหันต์อีกอย่างคาซึยะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับมิซึฮาระเลยสักนิด และด้วยรอยยิ้มที่เธอยิ้มให้กับไอ้หล่อนั่นทำให้คาซึยะเริ่มมั่นใจแล้ว คนคนนี้อาจเป็นแฟนจริงๆของมิซึฮาระก็ได้พี่แกเล่นเอาทั้งคู่ไปจินตนาการเรื่องบนเตียงซะอย่างนั้นน่ะ โอ้โห กูนี่คุมกระหมับเลย มึงคิดอย่างนี้ทำเอานางเอกขวัญใจหลายคนเปื้อนมลทินหมดเลย ขณะที่ทั้งคู่เดทกันอย่างสนุกสนาน มิสึฮาระก็พูดชื่อไอ้หล่อนั่นขึ้นมาชื่อว่าอุมิคุง คาซึยะรู้สึกสงสัยใช่แฟนจริงๆหรือเปล่า เลยตามไปติดๆสถานที่แรกที่มาเดทคือดูหนัง2 ชั่วโมงกับไอ้หนุ่มหล่ออุมิคุงนั่นเอง เมื่อหนังจบลงคาซึยะยังคงแอบตามแอบฟังทั้งคู่คุยกันอยู่ โดยเนื้อหาที่ได้ยินนั้นมิสึฮาระพูดถึงบทละครฉากหนังทั้งนั้นเลย สถานที่เดทต่อไปคือทานอาหาร ทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนานถูกคอกันเลยทีเดียว จนกระทั่งมาถึงร้านของขวัญมิสึฮาระได้ซื้ออะไรบางอย่างไว้ด้วย สีหน้าเธอบ่งบอกเลยว่าของชิ้นเนี้ยมันสำคัญมากๆ ตกค่ำมาคาซึยะตามอยู่เรื่อยๆติดๆ แล้วเขาก็เพิ่งสังเกตทำไมทั้งคู่ถึงไม่จับมือกันสักที คงเพราะรักกันสนิทสนมกันสินะ เลยไม่จำเป็นต้องจับมือ เพราะความรักมันผูกพันกันอยู่แล้ว นั่นคือสิ่งที่เขาคิด ขณะที่เดินตามอยู่นั่นเอง เขาได้ยินคำตอบคำตอบหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกสิ้นหวังมากๆ คือการให้อุมิเขียนเมนูไว้ที่ไวท์บอร์ดหน้าห้อง อุมิก็ตอบมิสึฮาระไป มื้อดึกอยากกินสตูเนื้อน่ะ มิสึฮาระก็รับปากจะรีบทำรอไว้ให้ ซึ่งคำตอบนั้นเอง คาซึยะมั่นใจเลยว่าเธอต้องไปค้างด้วยแล้วทำอาหารให้แน่ๆ ยิ่งคาซึยะคิดเกี่ยวกับทั้งคู่มากเท่าไหร่ เขารู้สึกแย่รู้สึกเจ็บมากเท่านั้น ถึงขนาดร้องไห้กลางฝูงคู่รักกันเลยทีเดียว ตัดมาที่ห้องน้ำคาซึยะร้องไห้หนักมาก มีเพียงคิบะเท่านั้นที่ข้อความ Merry Christmas มาให้ จนทำให้เขารู้สึกดีขึ้นตั้งสติได้อีกครั้ง แต่แล้วอยู่ๆอุมิมาอยู่ห้องน้ำกับคาซึยะซะได้ โทรศัพท์ของอุมิก็มีสายเรียกเข้ามาพอดี โดยสนทนาที่คุยนั้นเป็นเรื่องของมิสึฮาระทั้งสิ้น มีหรือที่คาซึยะจะไม่ฟังคำตอบที่อุมิตอบไปนั้นล้วนแต่เป็นคำตอบที่น่าสงสัยทั้งนั้น ลุคภายนอกเธอดูดีมาก ภายในก็ยอดเยี่ยม ส่งออกไปที่ไหนทุกคนก็พอใจหมดนะครับ ถ้าสัดส่วนเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับ แถมช่วงนี้เธอส่งเสียงได้ดีขึ้นด้วย นั่นคือสิ่งที่คาซึยะได้ยินจากอุมิในสนทนา พี่แกนี่คิดไปไกลเลย มิสึฮาระอาจจะโดนหลอกก็ได้ยายนั่นมีน้ำใจเกินไปซะด้วยสิ ต้องกลายเป็นเด็กนั่งดริ้งถูกบังคับแน่ๆทำให้เขามั่นใจเลยว่าผู้ชายคนเนี้ยกำลังวางแผนร้ายอยู่แน่นอน มีหรือจะไม่ตาม ต้องตามสิ นั่นเมียในอนาคตนะแม่ตาม เมื่ออุมิกลับมาจากห้องน้ำมาเดทต่อคาซึยะก็ตามมาดู เขาครุ่นคิดมากจะออกไปช่วยในฐานะอะไรดีทำไงดีออกไปไม่ได้เลย พี่แกเลยขอพลังจากทุกคนที่เคยเช่ามิสึฮาระ เพื่อช่วยเธอรอดพ้นจากผู้ชายเร็วๆนั้นให้ได้ และแล้วเขาก็ไปเห็นอุมิกำลังจูบมิสึฮาระ พี่แกนี่รีบออกไปช่วยทันทีโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น แต่ด้วยความรีบร้อนเกินไปความเฟลจึงบังเกิด ดันลื่นล้มต่อหน้ามิสึฮาระซะได้ จากความเท่กลายเป็นบัดซบทันที ทั้งสามคนนี่เหวอเลย มึงมาได้ไงวะ เมื่อมิสึฮาระได้สติเลยถามนี่นายมาทำอะไรที่นี่น่ะคาซึยะเลยตอบไปแบบเวอร์ๆมาเมื่อกี้จะจูบ มิสึฮาระงงเลยนะสิจูบซะที่ไหนเธอเพียงแค่ให้อุมิช่วยใส่ตุ่มหูเท่านั้นแต่คาซึยะยังคงบอกว่าหมอนั่นมันเป็นคนเลวนะพยายามจะหลอกลวงมิสึฮาระที่เป็นแฟนน่ะมิสึฮาระยังงงต่อแฟนอะไรวะ และด้วยความสงสัยมากๆของคาซึยะถ้าไม่ใช่แฟนมาเดทหนุ่มหล่อแบบนั้นมันไม่แปลกไปหน่อยเหรอแถมพูดถึงสตูเนื้อนั่นอีกมิสึฮาระนี่ไม่รู้จะตอบไงดีเลยเธอก็ทำหน้าเขินๆอายๆจนกระทั่งมิอุตอบกลับไปเองสตูเนื้อเนี่ยหมายถึงบทละครเหรอมิสึฮาระตกใจเลยแล้วหันไปทำหน้าเงียบๆสิคาซึยะแม่งเสือกถามถึงบทละครต่อมิสึฮาระทำหน้าหนักใจมากเหมือนเธอไม่ค่อยอยากตอบคำถามนี้สักเท่าไหร่แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจตอบด้วยสีหน้าจริงจังฉันเป็นนักแสดงน่ะเพียงเท่านั้นแหละเอฟเฟกต์นี่มาเต็มเลยลมนี่ตีหน้าคาซึยะอย่างรุนแรงพี่แกอึ้งไปเลยมิสึฮาระคือนักแสดงแต่ถึงเธอจะพูดเป็นนักแสดงก็เป็นเพียงแค่มือใหม่เท่านั้นแล้วโรงเรียนการแสดงต้องใช้เงินเธอเลยมาเป็นแฟนเช่าจะได้ฝึกฝนทักษะในการแสดงไปในตัวอุมิก็เป็นเพียงแค่เพื่อนนักแสดงโรงเรียนรุ่นเดียวกันเท่านั้นวันนี้เลยให้มาเป็นเพื่อนเลยถือโอกาสซ้อมบทละครน่ะ นั่นคือเหตุผลที่เธออธิบายให้คาซึยะฟัง หลังจากที่อธิบายเรื่องต่างๆให้คาซึยะฟังเวลาของอุมิก็หมดลงเลยขอตัวกลับก่อนแต่ก่อนจะไปคาซึยะยังงงกับเรื่องที่คุยในห้องน้ำอยู่เลยถามอุมิไปที่ว่าเสียงของมิซึฮาระอย่างนั้นอย่างนี้น่ะคำตอบที่ได้มาก็คืออุมิแค่กำลังแนะนำมิซึฮาระให้ผู้กำกับรู้จักเท่านั้นเองคาซึยะนี่ทั้งตกใจทั้งใจชื้นไปพร้อมๆกันเลยที่ไม่มีเรื่องอะไรเป็นเพียงแค่เข้าใจผิดเท่านั้นอุมิก็ขอตัวกลับบ้านไปเหลือเพียงแค่คาซึยะกับมิซึฮาระสองคนมิซึฮาระก็บ่นต่อเลยให้ตายสินายนี่ไม่คิดเลยงั้นเหรอแล้วตามตั้งแต่ไหนกันคาซึยะบอกตั้งแต่หน้าสถานีน่ะโอ้ก็ตั้งแต่ต้นนั่นแหละโดยคุณเธอก็ด่า stalker ทันทีเลยคาซึยะก็อธิบายฉันก็จะกลับอยู่แล้วคิดว่านั่นเป็นแฟนเธอถ้าไปรบกวนการเดทเธอมันคงไม่ดีแต่พอคิดว่าเธอจะไปเจอผู้ชายเลวหลอกเอาฉันก็เลยรู้สึกปล่อยไว้ไม่ได้น่ะป้างหนึ่งดอกสอนปักธงรักเพียงคำพูดนั้นทำเอามิซึฮาระหน้าแดงทันที นายนี่มันบ้าชัดๆไม่ใช่แฟนสักหน่อยนั่นคือคำตอบเธอคาซึยะก็กล่าวขอโทษที่ทำอะไรแบบนี้หลังจากที่คาซึยะพูดจบเขารู้สึกแย่มากๆแถมมิซึฮาระยังเป็นนักแสดงอีกยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเธอนั้นเหมือนอยู่คนละโลกเข้าไปอีกขณะที่กำลังคิดแต่เรื่องด้านลบอยู่ๆมิซึฮาระก็มอบของอะไรบางอย่างให้พร้อมพูดไปด้วยสีหน้าเขินอายว่าอุมิคุงเขาว่างแค่วันนี้น่ะถ้าเลือกของสำหรับผู้ชายถามจากผู้ชายน่าจะดีกว่าใช่ไหมล่ะ คาซึยะจึงเปิดของข้างในดู ปรากฏว่าสิ่งนั้นคือเคสโทรศัพท์นั่นเอง เพราะเธอเห็นว่าคาซึยะทำมือถือแตกตอนโดดลงไปในทะเลทั้งๆที่ไม่ได้ใส่เคสเอาไว้ เธอเลยปล่อยไว้ไม่ได้ แล้วดันไปบังคับให้คาซึยะคบกับรูกะอีก เธอก็มีส่วนผิดเหมือนกัน จึงซื้อให้มาเท่านั้นเอง ไม่ใช่เป็นของขวัญอะไรหรอกนะ แทนคำขอโทษนะเธอพูดในขณะที่เอาผ้าปิดหน้า เพื่อบังความเขินอายไปด้วย คาซึยะรู้สึกซาบซึ้งมากจนทำให้ร้องไห้กันเลยทีเดียว ต่อให้ชิ้นนี้ไม่ใช่ของขวัญเขาก็รู้สึกดีใจมาก เพราะคาซึยะไม่เคยรับของขวัญจากผู้หญิงในวันคริสต์มาสมาก่อน ด้วยความใจดีของมิสเซระเธอเห็นคาซึยะกำลังร้องไห้เลยไปนั่งข้างๆ เหมือนเป็นการปลอบใจไปด้วย และแล้วหิมะแรกก็ตกลง เหมือนบันดาลให้ทั้งคู่ได้ชมกันในวันคริสต์มาสอีฟ แล้วสีสันของทั้งคู่ก็เป็นสีที่สวยงามขึ้นมาทีละนิดทีละนิด และนี่ก็เป็นเนื้อหาด็อกเตอร์เอาไม่ใช่นี่ว่าไอ้ชาไม่ใช่แล้ว และนี่ก็เป็นเนื้อหายัยแฟนเช่า ตอนที่ 8 ไม่เหงย Dr.stone มาได้ไงวะสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้ารายโยดาเซตลา